ลูกอมแตงโมมะ
อ่ะถูกต้องอ่ะชิ้นต่อไปครับ อ่ะ
เยลลี่ไข่เยิ้ม
อ่ะถูกต้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมีเกมมาให้บีมเล่นนะเกมนี้บีมเนี่ยไม่ได้เล่นมานานแล้วปิดตาแล้วก็จับซองขนมเนี่ยถ้าทายถูกเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยป๊าจะให้เขาเลือกกินได้หนึ่งอย่างเวลาเล่นเสร็จอ่ะอ่า แล้วของที่ป๊าเอามาเนี่ย จะเป็นของที่เขาเคยกินทั้งนั้นนะครับเขาเคยกินนะเขาเคยกินทั้งนั้น โอเคมาเริ่มได้
อันนี้ก่อน
ให้เขาจับสองมือเลยแล้วก็ให้เขาถ่าย
หยิบมา
โอ้โหอะไร
ถึงจะจับตัวขนมได้ค่อยๆจับ
จับ
สี่
ถูกไหมแม่บี
ถูกต้อง
อุ้ยอ่ะแยกไว้แยกไว้แยกไว้
ก่อนอย่าเพิ่งเปิดนะ
เฮ้ยเขาเก่งอ่ะ ปกติเราจะให้เขาชิมขนมปิดตาใช่ไหมอันนี้แค่จับสอง
ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะต่อไปต่อไป
โรลเลอร์อะไรวะ ไอชีสชีสอะ
กลมๆสี
Roller coaster ไงบีมทายถูกแล้วอ่า วิเขารู้
เอาครับ
วิทายถูกสองอันเลยอะ
ดูสิจะถูกทุกอัน
แต่เขาเดินผ่านไปผ่านมาตรงชั้นขนมอะเขาก็พอจะจำได้แหละ
อ่าแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าห่อไหนเป็นอันไหนไง
ไอที่เป็นวงกลมแล้วเป็นลูกชีสอะอะไร
ผิดยังไม่ใช่อันนี้บีมอาจจะทายไม่ถูกเขาไม่ชอบกิน
พี่เก็บไปใบเขาทำไมเดี๋ยวเขารู้
เออไม่บอกไม่
ไอห่อแดงๆปะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ไอห่อแดงๆอะอะไรนะ
คุณต้องถ่ายดิ
อ่า
ห่อแดงๆแล้วก็
รูปทรงเป็นแบบไหน
รูปทรงมันยาวๆแล้วมันเป็นเกลียวๆอะ
ผิดผิด
ที่มันเป็นยาวแล้วมันเป็นเกลียวๆอะ
ผิด
ผิดผิดแล้วอ่ะอันนี้ผิดอันนี้ผิด
อ่านี่ผิด
อะไรอะ
อันนี้ผิด
นี่ผิดนี่ผิดเดี๋ยวค่อยเฉลย
อันนี้ผิดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูตอนคุณลืมตาอ่ะต่อไป
น้องบีไม่ชอบไอที่เป็นถุงๆเลย ไอที่เป็นวงกลมชีสปะ
ไม่ใช่ยังไม่ใช่สามครั้งให้ทายได้สามครั้ง ยากยากสองอันเนี้ยยากดีซองใกล้เคียงกันด้วยนะขนาดอะ
กุ้ง
ตะเกียบกุ้งอ่ะ
อันนี้ใช่เอ๊ะเดี๋ยวอันนี้เหมือนจะเป็นกุ้งป้าที่เราไม่ตอบไม่ได้
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเอาอันนี้ก่อน
อันนั้นผิดไปแล้ว
อันนั้นผิดไปแล้วอันนี้
มันหยาบหยาบปะ
ไม่ถูกอ่าโอเคผิด
<laughs>
อ่ะมาบีอันต่อไป เอามาสองต่อไปแล้ว
โอ้ ยอีกแหละ ปาปริก้าปะ
ผิด เร็วช้าไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
อ่าผ่าน
อ่ะผ่านผ่านอ่ะอ่ะต่อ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 
ไป
ทาโร่
อ่ะถูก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 
ปลาหมึกปะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกอ่ะถูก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 โอ้ยถูกรัวๆถูกรัวๆอ่ะ
อ่ะถูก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 
มาม่า
อ่ะถูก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 
อันนี้
อันนี้อันนี้น่าจะ อาจจะผิดก็ได้นะ
เพราะว่าไม่มีรูปส่งให้จับ
ใช่ใช่ใช่
กล่องสี่เหลี่ยมแล้วข้างในมันเป็นเหมือนเยลลี่ที่เป็นรูปทรงต่างๆมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยม
เยลลี่ไม่ใช่เยลลี่ไม่ใช่ อ่าซองสี่เหลี่ยมอะไร
ข้างนอกเป็นเหมือนสีแดงปะ
ไม่บอกไม่บอกอ่าแกสอนเขาก็ได้
ให้สัมผัสให้สัมผัส
อ่าสัมผัสสัมผัสสัมผัส
อ๋อใช่
อะไรอะไรอะไร
ลูกอม
ลูกอมอะไรลูกอมอะไร
อมอะไร
โคลา
อ่าถูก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 
ตาถูกต้องขนมโบราณขนมโบราณ
ลูกอมโคลา
อ่ะต่อไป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  ง่ายแล้วว่าบีต่อไปอ่ะ มันง่ายแล้วว่าหลังจากเนี้ย เราจะแกะให้เขาไหม
ให้จับไหม
ให้แกะแกะให้เขาจับไหมอย่าจับแรงนะ จะหมดเวลาแล้วนะ
มาดาวมะนาวดองปะ
อ่ะอีกครั้งหนึ่งอ้าวหมดเวลา หมดเวลาอ่ะอ่ะอ่ะอันชิ้นต่อไป อ่ะอันนี้อ่ะ
ลูกอม
รวมอะไรครับ
ลูกอมแตงโมมะ
อ่ะถูกต้องอ่ะชิ้นต่อไปครับ อ่ะ
เยลลี่ไข่เยิ้ม
อ่ะถูกต้อง
อันนี้ไทยผิดก็ไม่รู้จะว่าอะไรละ
อ่ะชิ้นต่อไปอ่ะ ห้ามดูห้ามดูห้ามดู
เยลลี่
เยลลี่อะไรเยลลี่อะไร เยลลี่อะไรบอกยี่ห้อให้ถูก
อืม
เหลือเวลาอีกสิบวิ
โอ้ยอย่ากดดัน
หมดเวลา
แพ้ไปอันนี้
อ่ะอ่ะอ่ะต่อไปต่อไปต่อไป อันนี้เคยกิน ขอแม่กินประจำ ใบให้หน่อย
อ๋อ เยลลี่วิตามินซี
ยังยังไออีกนิด
ที่มันเป็นรสสตรอเบอรี่อะ
อีกนิดอีกนิดต้องต้องต้องพูดให้ชัดเจนอีกหน่อยใกล้แล้ว
ที่เป็นซองขาวๆเยลลี่วิตามินซี
อ่ะถูกต้องคอลลาเจน
ใช่คอลลาเจน
อ่ะเยลลี่คอลลาเจนอ่ะอ่ะเหลืออีกสองอย่าง
จะยากหน่อยตรงเนี้ย
ยากแล้วเริ่มยากแล้วแต่อันนี้เขาอาจจะถ่ายถูก คุณเพิ่งคุณเพิ่งกินแล้วเพิ่งถ่ายคลิปไป
เอ็ม เค วิตามินกัมมี่ปะ
อ่ะถูกต้อง
ถูกต้องอ่ะยังยังอีกหนึ่งชิ้นสุดท้าย
อ่าสุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
อันนี้รู้แน่นอน
ไม่รู้แต่เขาอาจจะรู้เพราะเขาคำคำอาจจะรู้แล้ว ถ้าไม่รู้นี่เขาไม่จ้างงานคุณเลยนะ
เฮมอเยลลี่เทป
อ่ามา
ถูกต้อง
นับคะแนนบีมทายถูกกี่อย่างเปิดตาได้อันนี้คือสิ่งไม่ถูก
โอ้
นี่บีม
ฟ้าแสบตา
นี่บีม
แสงจ้า
บีมทายสองอันเนี้ยสลับกันโปโปเต้กับฮานามิเนี่ยบีมทายสลับกัน
เออ
ไม่ค่อยได้จับกินไง
ใช
เดี๋ยว
่
เลย
อันนี้
เลยลืม
น้องมีน้องมีก็กะจะตอบอันนี้อ่ะ
ส่วนอันเนี้ยคุณไม่รู้ได้ยังไง
อันนี้อันแรกป่ะอันนี้อันแรก
อันนี้อันแรก
อันนี้อันแรกฮานามิอันแรก
อาฮานามิอะบีมบอกเป็นเกียวเกียว
แล้วเนี่ยคุณคุณทายไม่ถูกได้ไงคุณแกกินประจ
เออ อ้าว
แล้วเนี่ยเนี่ยเขาไม่จ้างคุณแล้วคุณน่ะทายของเขาไม่ถูกเนี่ย
ไม่คือพอเป็นเยลลี่อ่ะเขาไปรวมกันเป็นก้อนไงเขาเลยจับไม่รู้เรื่องเนี่ยดู
เออ อ่ะนับคะแนนแม่บีนับคะแนนครับ
โหไม่ต้องนับก็ดูมองที่ตาดูดิ
ถูกกี่ชิ้น อ่าเรียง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 
หนึ่งสิบสิบเอ็ด
อันนี้ยังทายถูก โอเค ให้เลือกกินได้ อ่ะสองอย่าง
ขอตาได้
อ่าไอ้ที่ทายไม่ถูกก็กินได้ อ่าหนึ่งอย่างแล้วว่างกินคุณก็ดูไปว่าคุณอยากจะเอาอะไรอีกหนึ่งอย่างอ่า
ขอบคุณนะครับ
อ่าแม่แม่ห้ามกิน บีมแม่แย่งกินไปแล้ว อ่า
อืมอร่อย
เลนี่ทายถูกเลยนะกินบ่อยอ่าอีกหนึ่งอย่างคุณเอาอะไรครับโอเค
โอเค
อ่ะ โหคุณกินเลยเหรอคอลลาเจนระวังหกระวังหกให้แม่ให้แม่ทำให้ไหม เดี๋ยวใส่น้ำแข็งให้เขา มันได้
อุ้ยนี่น้ำเย็น
เย็นเย็นเย็นปะ
เย็นมีกดมาเพิ่งกดมา
ต้องเช็คด้วยคอลลาเจนเนี่ย
ไม่ชี
หืมหอม
ใช่
ก็เขย่าได้
อืม ชิมซิหอมชื่นใจไหม
หอมกลิ่นองุ่น
อ
ดี
ร่อย
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย